อ่ะสวัสดียามเช้าครับ แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ที พี ทุกคนทุกท่านนี่นะครับ คืนสุดท้ายแล้วครับ เอฟ ซี เอ้ย มาลุ้นกันเลยครับนี่ฮะของมีมากมาย วันนี้ออกหมดนี่นะครับ เอฟ ซี ไม่ให้เหลือเลยครับ พัดลมก็ประมาณ สองร้อยกว่าตัว เนี่ยครับ เอฟ ซี จะอยู่ใกล้ๆมาอุดหนุนได้ เบอร์ละสิบบาทเองครับ คืนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ดูตู้เย็น นะฮะนี่กองนึงนี่ครับ เอฟ ซี นี่ของเล็กๆ เนี่ยครับ เอฟ ซี เนี่ย คืนนี้ออกหมดนี่เลยนะครับ ไม่ให้เหลือเลย ล้างบางเลยครับ เอฟ ซี นะใครอยู่ใกล้ๆอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราก็มาได้เลยนะครับ นี่ฮะพัดลม สิบสองนิ้วสิบหกนิ้วตั้งพื้นตั้งโต๊ะนี่ครับ นี่ก็ออกหมดนี่แล้วครับคืนนี้ ไม่มีเหลือครับ ไม่ให้เหลือ ออกจริงจับจริง ไม่ต้องกลัวแล้วครับ เอฟ ซี นะ พบกับช่องพรชัยหมูกระทะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้สิบสองนิ้ว สิบสองนิ้วก็ประมาณร้อยกว่าตัว นี่ครับ สิบหกนิ้วก็ ประมาณหกเจ็ดสิบตัวครับ ประมาณสองร้อยตัวได้คืนนี้คืนสุดท้าย นี่นะครับ เอฟ ซี นี่ ตู้เย็นก็ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามสิบสี่ทีวีเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าสี่ เยอะครับคืนนี้มาลุ้นกันเลยครับ บางคนซื้อร้อยเดียว ยังได้ตู้เย็นไปเลยครับแล้วแต่ ดวงโชคชะตาของแต่ละคน นะครับ วันนี้เยอะมากครับคืนสุดท้าย นี่นะครับ เอฟ ซี ฝากด้วยนะครับถ้าใครอยู่ใกล้มาได้ฮะ สักการะองค์ตาปิดทอง ขอพร นะครับ นี่ฮะของนี้ของเล็กๆข้าวสารโอ้ทุก มีทุกอย่าง กระตุงกระติกน้ำ เยอะไปหมดครับแรงศรัทธา <coughs> ของลูกศิษย์ <coughs> ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตาครับ นี่ครับแรงศรัทธา ปีละครั้งครับเมษายี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ของเยอะมากครับ เอฟ ซี นี่ครับ นะใครอยู่ใกล้ๆก็มาได้เลยนะครับมาปิดทองหลวงตาหลวงพ่อโสธร นี่ครับ เยอะมากวันนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับ มาซื้อบัตรซื้ออะไรได้แล้วหกโมงเย็น หรือสิบแปดนาฬิกา เริ่มขายบัตร นะครับ ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพรชัย หมูกระทะหน่อยนะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับลุงพลป้าแตน คิดถึงมีโอกาสแล้วไปเยี่ยมไปหาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เอาไว้แค่นี้นะครับคลิปนี้